โอ้แสดงว่าสร้างบริษัทนี่ตัดเถือกกันแล้ว ของเฮียตัดหมดเลย
มันบุบบ่
ฮะ โอ้ยังจะท่าเลยนะ
มาดูการอัด สลีปครับ
ทีนี้ก็ไปแถวบ้านขวดบ้านขวดเรียบอิมซิม
เงียน <laughs> ที่นี่
จักแมนอ้อยเขามาซื้อบ่หนีเบิดบ่
นะครับ
อ้อยกับเจ้าซื้อหนีเบิดบ่
เงียนครับปีนี้อ้อยบ่หลาย
ฮะ
หลายเจ้าปีนี้เบิดเร็วอ้อย
อย่างก็ว่าหลายเจ้าคนมาซื้อหลายหมด
เนียนครับ
คนมาจากทางอื่น
เขาแก่อยู่บ้านสี่หาเจ้าพุ่น วันนี้อ้อยมัน ปีนี้อ้อยก็บ่หลายอ้อยบ่งาม
ซื้ออ้อยซื้อถือกับไม่ได้ซื้อแล้ว
เนียนครับ
เจ้าซื้อถือเจ้ากับไม่ได้ซื้อแหละ ซื้อแพงเนี่ย